สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนายกคนใหม่ค่ะ รถมายกบ้านน็อคดาวน์อุ๊ยอุ๊ยจะชนแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังยกหลังคาบ้านน็อคดาวน์เพื่อที่จะไปส่งให้คุณลูกค้าที่หนองยาป้องค่ะ ยกแล้วค่ะ ยกแล้วค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เรายกอย่างทนุถนอมค่ะ ใช้รถเข็นตั้ง 5 คันแน่ โอ้โห เยอะจังเลย หลังใหญ่ขนาดนี้ลดตั้งเกือบ 50% ราคานะเหรอ เอาไว้ลุ้นละกัน ถ้าอยากรู้ก็โทรมา 088 924 5152 คุณต้อวิศวกรมือหนึ่ง จังหวัดเพชรบุรี แข็งแรง ทนทาน สวย ไร้รอย สร้างเร็วด้วยนะคะ เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ ฝนฟ้าเต็มใจ แดดก็ไม่ออก ฝนฟ้าเต็มใจให้ช่างได้ยกบ้านน็อคดาวน์ไปส่งให้คุณลูกค้าที่หนองยะป้องนะคะ ขอบคุณเทพเจ้าฟ้าดินค่ะ โอ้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  ยี่ยี่ยี่โอ้โอ้
น้องจีบ้านนาดาวจังหวัดเพชรบุรีกับคุณต้าวิศวกรมือหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตอนนี้น้องจีอยู่ที่บ้านนาดาวคุณต้าวิศวกรมือหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง ตอนนี้นะคะก็กำลังแยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้าที่หนองยาปองนะคะ บ้านหลังเริ่มเทิมเลย โอ้รถเครนมาเต็มเลยค่ะทุกคน กำลังยกไปส่งให้คุณลูกค้าที่หนองยาป้องนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้วัสดุได้มาตรฐานมีคุณภาพที่ดีนะคะ ควบคุมงานโดย คุณต้าวิศวกรมือหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีค่ะ น้องจีมั่นใจมากเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราไปดูเลยค่ะว่าชิ้นส่วนที่2ที่เรากำลังจะยกเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ชิ้นส่วนต่อไปห้องรับแขกค่ะ อยากได้อ่ะ หลังใหญ่จัง และนี่คือบ้านน็อคดาวน์ที่ราคาถูกถูกจนคุณตกใจ คิดซิคิดซิบ้านน็อคดาวน์ น้อยจีนคะจะชอบไปนั่งเล่นนอนเล่นแล้วก็ดูทีวีที่ห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกใหญ่มาก วู้
ตอนนี้ช่างก็กำลังเตรียมที่จะยกชิ้นส่วนที่3ค่ะ เป็นห้องรับแขกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาเร็ว
มาเร็วมาแล้ว โอ้โห รถแคนยกขึ้นไปแล้วค่ะ ชิ้นส่วนที่กำลังยกอยู่ มีบันไดขึ้นไปชั้น2นะคะ ยกขึ้นรถเข็นไปแล้วค่ะกำลังจะไปส่งให้คุณลูกค้าที่หนองยาป้องค่ะ ควบคุมงานโดยวิศวกรมืออาชีพค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ช่างทนุถนอมเป็นอย่างมากค่ะ วางแล้วค่ะ พวกเราทนุถนอมค่อยๆวางค่ะ พวกเราไม่กระแทกนะคะ พวกเราอยากขายคุณลูกค้าอยากได้ บ้านส่งยุโรปยอดฮิต ไปไปไป คันที่1คันที่2คันที่3คันที่4นี่นะคะ ยกห้องนอนห้องครัวแล้วค่ะ ยกขึ้นเลยค่ะ โห รถจัดเต็มมาเต็มค่ะ สุดยอด เย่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  มาแล้วมาแล้ว ยกมาหาแล้วค่ะ หลบก่อนหลบก่อนไม่ได้กลัวค่ะ จะพาทุกคนมาดู ดูบ้านค่ะ สวยเลิศอลัง และตั้งใจฟังนะคะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นฟรี ย้ำแถมเครื่องทำน้ำอุ่นฟรี คุณลูกค้าไม่ได้ฟังผิดนะคะ อยากเด่นอยากดังอยากมีอยากได้โทรค่ะ แถมแอร์ฟรีด้วยนะคะ ไปค่ะ ยกห้องน้ำ
นี่ก็เป็นโครงสร้างสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ได้เวลาออกเดินทางไปส่งให้ลูกค้าที่หนองยาป้องแล้วค่ะ โครงสร้างแข็งแรงไร้กังวล ต้องคุณต้อวิศวกรมือหนึ่งจังหวัดเพชรบุรี รับสร้างบ้าน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นใหม่ๆจากน้อยจีนะคะ
คันที่1ออกเดินทาง คันที่2ตามไป คันที่3 slow slow
ออกเดินทางกันแล้วนะคะกำลังไปส่งให้คุณลูกค้าที่หนองยาปองค่ะ โครงสร้างแข็งแรงต้องคุณต้อวิศวกรมือหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปโปรโมชั่นของน้อยจีนะคะ สวัสดีค่ะ ไอรอนแมนไปแล้ว ใหญ่มาก